SBOHERO แปดแปดแปด เว็บกีฬา Online ครบวงจรทุกรูปแบบ ถูกจริง จ่ายชัวร์การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาชิกใหม่รับโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที สนใจ add ไลน์ได้เลย ลิงก์ใต้คลิปครับผม สายชนบริการเกมเมอร์ รับซื้อขาย ไอ ดี ฟีฟ่า อาร์ โอ วี และนาล็อก เอ็ม และรับเติมเกมของค่ายกาลิน่าบวกทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าไล่ซีทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่า 55กึ๋ย โดยผมคนบาบ่พ่อบัวลำนาที่เป็นผู้บรรยายเก่ามือนี่ผมสิมาหยังมือนี่ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นตำนานกันครับผม กาสิเป็นแพ็คนี้เลย SUPREME ลุ้นไอคอนวาสันครับผมจัดกันนักๆเอาโตเด็ดๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิงแพ็คละ หนึ่งพัน บาทรวมปี แปดสิบแปด บวก แปดสิบห้า บวก แปดสิบสาม บวก อย่างละสามใบมื้อนี้สิจัดกันไปสองแพ็คก็สิได้ลุ้นกับการตำนานเก้าใบครับผมสำหรับมื้อนี้โอเคอย่าไปหาเสียเวลาในนี้ก็สิได้เงินมาแพ็คละห้าล้านเอาไปก่อนสิบล้านเริ่มกันที่แปดสิบสามบวกรวมปีลุ้นไอคอนมาเบิ่งกันใบแรกสิแหกหมานบอครับผมจัดไปจังหวะนี่เป็น บ่มานป่านใดเว้ยโอ้โหถ้าแบบนี้นี่อุบาไม่ยังล้านหกครับผมปีที่บีพร้อมเฮ้ยเนาะใบแรกนี่บ่เคยหมานจักเถื่อแต่บ่เป็นหยังครับผมใบที่สองรู้เรื่องแน่นอนไอคอน อืมบ่เห็นจะรู้เรื่องตรงใดเลยประเทศเยอรมัน ซี บี และก็เป็นมุตตาฟีโอ้โหรู้เรื่องอิลิมุตตาฟีล้านหาทอนั่นครับผมโอเคใบที่สามเดี๋ยวรู้จักรู้จักแน่นอนจังหวะนี้เป็นอย่างอีกแล้วบาซินครับผม ซี ดี เอ็ม ฟาบินโยหกล้านเจ็ดครับผมยังยังยังบ่ใช่หกล้านเจ็ดเขายังบ่พอใจปานใดเขาต้องการวิ่งออกมาโอ้โห กันยังยางคือเก่าอยู่ประเทศสเปนเริ่มหนหวยแล้วได้เนี่ยเว้ยนออีโก้ครับผมสองล้านห้าเท่านั้นโถเอ้ยอีกสองใบสำหรับชุดนี้เปิดให้ร้องกันไปเลยจังหวะนี้เป็นจังใด อ้าว ได้ห้องอีหลีครับผมสู้เคอร์เก้าแสน เอ็น เอช ดี ปะโทสิมาเปิดเอาตำนานได้บ่นี่ไม่ได้เปิดเอา เอ็น เอช ดี ลูกพี่ใบสุดท้ายแปดสิบสามบวกเป็นจัง ลุยฟิกู้เก้าแสน โอ้ปอบทางสิ้นครับผมโอ้ตาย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 สุดแรกแปดสิบสามบวกเงียบกิ๊บเลยครับผมบ่ได้เอียงเลยแลนกับบ่แลนตำนานไอคอนแห้งแล้วเลยครับผมมาลุ้นกันต่อครับรวมปีแปดสิบห้าบวกได้ลุ้นขึ้นมาอีกจักหน่อยจัดไปที่ระใบครับผมจังหวะแรกเป็นจังใด อ่ะยังบแลนอยู่ครับผมขนาดแปดสิบห้าได้เนี่ยอาร์เจนตินา ซี บี แล้วก็เป็นโอตาแมนดี้สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นครับผมใบแรกบ่เอาแบบนี้บ่เอาจัดมาใบที่สองขอเป็นรวยรวยมันมันจำจำครับผมแต่ยังยังคือเก่าอยู่อาร์เจนตินาอีกแล้วเฮ้ย ตัวเก่าตัว โอ้โห สุดยอดสุดยอดเอามายังระแบบนี้โอ้โห double เลยครับผมออกพร้อมกันต่อเนื่องพร้อมมาใบที่สามของแปดสิบห้าบวกจะจังหวะนี่กะยางคือเก่าสตาร์ทสมสมประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซี เอ็ม แล้วก็เป็น X ห้าเก้าล้านห้าแสนแปดหมื่น โอ้โหเครื่องทางแล้วครับผมแปดสิบห้าบวกก็ได้แต่คอลอแคแลทางนั้นจังหวะนี้สิเศร้าคอลอแคแลแล้วแม่นบ่บ่แม่นครับผมปีที่บียางมาแบบนี้โคเอเชีย แอล เอ็ม แล้วก็เป็น เปเลซิสครับผมโอ้โหถ้ามากับแพ็ครุ่นไอคอนแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นปรสิตโอ้ยสองใบสุดท้ายจัดไปจังหวะนี้สิเป็นจังจัง เอ็น เอช ดี อีกแล้วโอ้โหสุดยอดอาร์เจนตินา ซี เอ เอ็ม และก็มาลาโดนา สองล้านกับอีกแปดแสนใบสุดท้ายของแปดสิบห้าบวกรวมปีลุ้นไอคอนรุ่นไอคอนบ่ได้รุ่นเลยครับผมปีที่บียาวออกมาประเทศกีดแม่นบ่จำบ่ได้คือกันมาเป็นมาโนรัสครับผมหนึ่งล้านกับอีกเจ็ดแสนโอ้โหชุดที่สองกับต่อเนื่องด้วยความเงียบเหงาตามกันไปนักกว่าแปดสิบสามบวกด้วยซ้ำเงียบกิ๊บเลยครับผมมาชุดความหวังของหมู่บ้านบ่เนี่ยแปดสิบแปดบวกรวมปีไอคอนถ้าบ่ตำนานก็ขอให้แลนออกมากะแล้วกันครับผมใบนี้ได้รู้จักกันแน่นอนไปกันเลยครับผมรู้จักกันอีกแล้วกับการเดินแบบเชื่องช้าประเทศบราซิล ซี บี และกะเทียโกซินวาสิบสองล้านครับผมโอ้ยเนาะแพ็ครุ่นไอคอนนี่เปิดย่ำได้หนหวยย่ำนั่นครับผมเพราะว่าถ้าตำนานไอคอนบ่ออกนี่โอกาสเจ๊งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละมาจังหวะนี้เป็น เอ็น เอช ดี ยางยางต่อเนื่องเลยท่านได้แลนมาจากโตอยู่ตัวนี้ก็เอาไปฟองลีเบบี้ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเท่านั้นแปดสิบแปดบวกก็ได้แปดสิบแปดวู้เงึดไหลสี่ใบสุดท้ายเอากันนะลูกพ่อเฮ็ดให้เขารู้จักกันนะรู้จักกันอีกแล้วกับการเดินออกมาสวิตเซอร์แลนด์ เอส ที และกะไบอันลาโดแปดล้านสี่แสนหกหมื่นครับผมถามว่าแพงบอสำนี่มันก็พ่อได้อยู่แต่ว่าเปิดร่วมๆกันมาเนี่ยน่าจะได้ตะเกียบกับเกลือทวัดกับเงิน สองพัน ที่เสียไปนี่จังหวะนี้เอาแลนแล้วครับผมแลนแล้วแลนแลนฮอนแลนซีบีแล้วก็สิเป็นแฟงรายการโอเคอยู่จังสี่เก้าสิบสองล้านครับผมจังหวะนี้โอ้โห มากู้ซื้อเสียงให้ผมแล้วสำหรับไอแฟงไล่กาดโอ้มาจังสิก็ถือว่าอุ่นใจแล้วครับผมอย่างหน่อยๆถ้าเจ๊งก็บ่เจ๊งนักปานใดโอเคสองใบที่เหลือนี่บ่ต้องเอาหัวมันดักตำนานเนี่ยขอจากราคาประมาณแฟงไล่กาดอีกสองตัวก็น่าจะคุ้มแล้วครับผมโอเคจัดไปจังหวะนี้เป็นทีบีสตาร์สมๆย่างออกมาฝรั่งเศสกีดมั่นครับผมจังเสเท่าใดวุห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นกลับมาอีหลอบเดิมครับผมเฮ้ยใบสุดท้ายเด้อใบสุดท้ายเด้อใบสุดท้ายแล้วเด้อมาเด้อสิมากก็มาถอดตำนานนะ เบื่ออะไร สู้ขี้ข้านปนันตีสู้คือบแลนออกมา ลูกกากูครับผมหกล้านสองแสนเจ็ดหมื่นโอ้โห แพ็คลุ้นตำนานตามซื้อแพ็คเลยครับผมมือนี่แพ็คลุ้นตำนานกะได้ตะลุ่นอิลิตำนานบ่ได้มาให้เฮาจักโตเงียบกิ๊บเลยครับผมมือนี่แต่ก็ใครอยู่ได้แลนออกมาโตนึงครับผมโอเคร่วมกันไปสำหรับมือนี่เสียเงินไป สองพัน บาทได้กลับขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เอ็ม ครับผมก็ถือว่าเกือบเจ๊งครับไปลุ้นกันต่อดีกว่าเปิดแฮนด์เบิร์ดโหลดได้ตามล่าตำนานแล้วสำหรับคลิปนี้ไปจัดกันต่อกับการของดองรุ่นตำนานครับผมเปิดเปิดกันไปเลย สองพัน บาทบ่ได้จักตัวมันอาจจะมากับการฟรีกะได้ครับผมแต่ว่าบ่แมนตัวนี้ครับตัวนี้เป็นซากิโอลามอส สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับผมจัดกันไปต่ออย่างรวดเร็วเอาให้มันได้สิมากกับมาทอไอคอนนี่หนหวยแล้วเด้ซื้อแพ็ครุ่นไอคอนยามใดมีความรู้สึกว่าสิได้ตลอดแต่ว่าบ่เคยได้น้ำเขาจักเทื่อตัวนี้ก็ไปพิกฟอร์ดว่าซั่นโอ้เสือคือเขียวอองตองดีเถอะวะสีเขียวสะท้อนแสงแสบตาเลยทีเดียวครับผมตัวนี้ก็เอาไปแสนเดียวเท่านั้นจักผู้ใดว่าอ่านก็บ่ออก อันนี้อีหยังเนี่ยบูโน่เคซ่าว่าซั่นแม่นบ่วุแล้วก็เบรามีแล้วก็เป็น เบรติครับผมเอาไปอีกแสนเดียวเท่านั้นอย่าไปยอมแพ้เฮาไปลุ้นกันต่อเหลืออีกเก้าใบจากการ์ดดองนี่ละที่แรกผมว่าสิดองไว้ให้มันได้ร้อยใบแล้วจังมาเปิดเทื่อเดียวแต่ตอนนี้ผมใจให้ครับผมเปิดเปิดมันไปเลยจัดไปจังหวะแรกใบแรกเป็นจังไหน walk out แบบนี้ใส่ถุงมือมาหาสแต็กยังครับผม เอเดอร์สันแปดแสนกับอีกห้าหมื่นเจ็ดพันอีกแปดใบมันต้องไม่ให้เฮาจักใบกันนะถ้าบ่มากะแสดงว่าบ่มาแต่ขนาดเสียไป สองพัน มันยังบ่มาอยู่ถ้ามันมาน้ำกาดฟรีก็สิโพดโพโพดดอกเนาะแต่ว่าเฮายังมีความหวังครับผมว่าสิได้ตำนานความหวังและความเชื่อพี่ตูนบอดี้สแลมบอกไว้อีกเจ็ดใบครับผมถ้าสิมาก็มาเด้อไอคอนไอคอน ไอ ที บี เบอร์สองและก็เทียโกซินวาอีกแปดแสนครับผมโอเคจัดกันไปต่อหกใบเดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่องแน่นอนจังหวะนี้ มิลาลาดแสนเดียวแล้วก็ จัดไปมาเด้อขวัญเอ้ยมือประตูมาอีกแล้วขวัญเอ้ยเป็นผู้ใดบะเนี่ย อาลีซาบาลากาเออเจ้ามันคนประเทศใดเนี่ยประเทศสเปนเขาบ่ซื้อจังสี่เด้ ไม่มีไผเอิ้นซื้อเจ้าถือบ่เนี่ยอาลีซาบาลากาโอ้อ้าวย่างออกมาแล้วครับผมเป็นปีที่บีเยอรมัน ซี เอ เอ็ม แล้วก็เอฟเอ็นแบ็กครับผมสามล้านเก้าแสนครับผมต้องดีใจบ่เนี่ยเปิดการ์ดฟรีได้ตัวละสามล้านเก้ามันก็โอเคอยู่เด้แต่ผมอยากได้ต่ำนั้นกูบา โอ้ยนอนอนอผู้ใดเนี่ยสตินเออเอารถสองใบสุดท้ายถ้าสิมากกับมาถ้าสิมากกับมาถ้าสิมากกับมาบอกหลายเทื่อแล้วไก่ยังบ่มาแสนเดียวใบสุดท้ายนี่แหละรู้เรื่องถ้าเบิ้งรถผมเสียให้เบิ้งมาเบิ้ง กันโอ้โห ถ้ามาแบบนี้ก็ต้องจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำเด้อครับผมสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
แมกมาสปอร์ตร้านจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาชั้นนำของภาคอีสาน รับออกแบบและผลิตเสื้อกีฬาเสื้อคลุม เสื้อทีม พิมพ์ลายทุกชนิด สั่ง สิบ ตัวขึ้นไป ส่งฟรีทั่วประเทศ แอดไลน์ได้ที่ แอทแมกมาสปอร์ตลิงก์ใต้คลิปนะครับผม
No, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.